ตลาดสดข้างทาง เส้นทางระหว่าง แก้งข้อชัยภูมิครับ อันนี้ไม่อย่างเนาะมันอันนี้มัน
หมากอีหยัง อ๋อมันอันนี้มันหยังเนี่ย
มันอันนี้กระบอกกระบอก
อันนี้มันหยังเนี่ย
นี่หน่อไม้ หน่อไม้แห้ง
แม่นเด้อ
หน่อไม้แห้งถ้าเอาก็คือเอากระบอกนะฮะโอ้กระบอกก็ลูกน้อยโพด
โอ้โห
กระบอกก็ลูกน้อย
มาไฟเนี่ยแซ่บ
เดี๋ยวดูขอดูตลาดหน่อยนะครับ โอ้ผักหวาน ผักหวานเยอะแยะ โอ้อันนี้เห็ด ไปได้
นี่ เดี๋ยวนี้ขายหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวหาไปด้านหน้า อืม ครับพี่น้องที่เคารพครับ ดูตลาด พาพี่น้องชมตลาด ตลาดของปลา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ตลาดตรงนี้เป็นจุด อย่างไร
จะแซ่บแท้
อย่างนี้
เขียดเขียดตากแห้ง
เขียด เขียดตากแห้ง
ถุงละร้อยเด้นี่เนาะ
โอ้เขียดตากแห้ง อันนี้กระบอกโอ้เยอะแยะเลยกระบอก
อันนี้ถุงเท่าใดคะนี่
นั่นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆถ่ายทำ
อ๋อ
นะ
ขากลับมาผ่านบ่เนี่ย
ขากลับมาก็มันก็จะทำมืดมันอาจจะผ่านอยู่หลักขากลับผ่านอยู่
เจ้ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเวลาใดติ
อืมอืม มาพายได้อยู่ ซื้อได้อยู่
บ่สิซื้ออันเขียดนะอยากกินเขียด
อืม ครับครับครับ เดี๋ยวขอถ่ายทำ ตรงนี้ไข่มดแดง แม่เป้ง ครับ ครับภาพพี่พระน้องเบิงตลาด ข้างทาง ตลาดข้างทางในอยู่ที่อำเภอ
คอนสวรรค์จ้า
โอ้อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเนาะ
จ้า
แม่ค้าซื้ออย่างเนาะ
ชื่อเอี้ยงค่ะ
โอเคครับผมเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นของอำเภอคอนสวรรค์นะครับ อืม ตลาดคอนสวรรค์ในนี่แตงนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆ อืม พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวชิมสักลูกหนึ่งคงไม่ว่ากัน นี่เรียมเดี๋ยวนี้มาไฟอันนี้แตงนะครับ ชมไป อันนี้สิไปทางไหนน้อ
นะจังหวัดกาญครับ
ไปก่อน
จังหวัดกาญครับ
ไปจังหวัดกาญ
ครับ
โอ้ว่ามันใกล้ๆตัวนี้สิไปจังหวัดกาญ
ครับ
ไปกันจะคนพักกันนั่งจังเสีย
ไปข้างหลังก็ ข้างหลัง สี่ครับข้างหน้า
ทั้งหน้า
ข้างหาหมอ
โอ้โหสวยที่วันเมืองกาญนี่
ครับ
คนธรรมดา
นะครับไปตัดอ้อย
อืม
ครับ
เฮ้ยตัดอ้อยมันบ่แม่นบ่แม่นตัดอ้อยอืม
นี่การไหมเป็นอะไร
อืม
ทั้งวันทั้งวันเหรอครับ
อืมอืม อันนี้ทีมงานนะครับ ทีมงานมาจาก จังหวัดอุดรธานี จากจังหวัดอุดรธานี ครับผม อันนี้หนังแห้งอันนี้เห็ดกระด้าง ขากลับจะค่อยซื้อกลับบ้านโอ้เยอะแยะนะครับ ป้าพี่พ่อน้องเบิ่งพวกเห็ด อันนี้เห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้างดอกท่อกระด้งนะครับ อืมนี่แหละครับ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องที่เคารพครับนี่เห็ดกระด้างดอกท่อกระด้งสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้นี่บ่บ่บ่มีดอกท่อกระด้ง เห็ดขอน นี่ ขออนุญาตพ่อค้าซื้ออย่างนอ
ชื่ออาทิตย์ครับอาทิตย์
จากอยู่อำเภอไหน
นะครับ
อยู่อำเภอไหนพ่อค้า
เพื่อคอนสวรรค์นี่แหละครับ
โอ้อำเภอคอนสวรรค์นี่นะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับผักหวานนี่เป็นผักหวานป่าเนาะหรือผักหวานบ้าน ไข่มดแดงไข่มดแดงนะครับ อืม อันนี้ไข่มดแดงครับ นี่แมง ครับอืม เห็ดกระด้างครับเห็ดกระด้างอ่อนๆครับ เห็ดกระด้างมีแต่ดอกอ่อนๆครับไปถึงจุดนั้น อืม คงจบพอดีนะครับ ครับให้พี่น้องเบิ่งแต่งแต่งไข่สุก เยอะแยะนะครับ นอกเหนือจากอันนี้หนูนาหนูนาสดๆนะครับ ครับพี่น้องที่เคารพคงจะเป็นร้านสุดท้ายละ ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับชมตลาดอำเภอคอนสวรรค์ อันนี้ไม่อย่างบุญ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอันนี้ ถั่ว ถั่วถั่ว อันนี้เป็น โอ้นี่ผักอีลอกโอ้นี่ครับนี่พี่น้องที่เคารพครับนี่คือผักอีลอก แกงใส่น้ำยานางครับ อร่อยแซ่บตามธรรมชาติ ครับโอ้หน่อไม้ครับหน่อไม้ อันนี้เป็นปลาแดดเดียวนะครับ ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวนี่ นี่คือผักหวานครับผักหวาน ผักหวานเห็ดกระด้างนะครับ พี่น้องนะครับเห็ดกระด้างมีแต่ดอกอ่อนๆครับ มีแต่ดอกอ่อนๆครับ อันนี้อันนี้แม่เป้ง อันนี้เขาเรียกแม่เป้งครับ อืมอืม อืม อืมอืม อืม ครับก็คงสิเป็น สุดท้ายปลายคลิป สุดท้ายปลายคลิปแล้วขออนุญาตแม่ค้าร้านนี้ซื้ออย่างน้อขออนุญาตถามซื้อได้บ่
เฮ็ดหยังจ้ะ
แพงบ่เฮ้อแพงซื้อแหม
ฮะ
แพงซื้อเจ้าของบ่ขออนุญาตถามซื้ออย่างน้อ
สีเขียว
ซื้อเขียว
เป็นหยังจะไปเฮ็ดหยัง
บ้านบะ อาทายทำสารคดีครับ เรื่องตลาด ซื้อเขียวนี่อยู่ตลาดนี่เขาเอิ้นตลาดนี่อย่างคุณแม่
ตลาด บ้านทรัพย์สมบูรณ์จ้ะ
อ๋อบ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอ
คอนสวรรค์
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเนาะ ทั้งสองสองฝากฟังนี่เฮาเฮาได้เสียค่า อ่ามาขายบ่
บัวจ้ะ
อืมทางอ่าหลวงเขาเจ้าให้ขายฟรี
จ้ะ
อืมอ่าโอเคครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ในเด้อครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ